คุณลองจินตนาการดู ในปัจจุบันเรายังมีสิ่งที่ไม่ได้สำรวจมากมายอยู่ข้างนอกโลกของพวกเรา อาจไม่แน่ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ อาศัยอยู่ที่ดาวเคราะห์ไหนสักแห่ง แน่นอนว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าดาวเคราะห์ดวงไหนมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ คุณลองนึกดู สิ่งมีชีวิตนั้นมาจากที่ใด คำตอบก็คือน้ำ สิ่งมีชีวิตนั้นส่วนใหญ่มาจากน้ำในตอนแรกเริ่ม นั่นก็หมายความว่าหากเราพบดาวเคราะห์ที่มีน้ำอยู่ ก็จะมีโอกาสค้นพบสิ่งมีชีวิตมากยิ่งขึ้น และนั่นยังหมายถึง เราจะสามารถอาศัยอยู่ที่ดาวเคราะห์ดวงนั้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ ตัวอย่างดาวเคราะห์ที่นักดาราศาสตร์คาดว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เอนเซเลดัสดวงจันทร์ดวงนี้อาจมีน้ำในสถานะของเหลวใต้แผ่นน้ำแข็งที่ปกคลุมผิวดาว บริเวณขั้วใต้ของดาวยังปรากฏภูเขาไฟน้ำแข็ง เนื่องจากดวงจันทร์เอนเซเลดัสมีหลักฐานการปรากฏอยู่ของน้ำ ดาวดวงนี้จึงเป็นสถานที่น่าสนใจมากที่สุดแห่งหนึ่ง ในการค้นหารูปแบบของสิ่งมีชีวิตนอกโลก เช่นเดียวกับยูโรปา ดาวบริวารของดาวพฤหัสบดี ซึ่งนักดาราศาสตร์คาดว่าน้ำในดาวดวงนี้ถูกปิดกั้นภายใต้ชั้นน้ำแข็งที่แน่นหนามาก
ภารกิจของเรานะคะก็คือการสำรวจดาวเคราะห์ที่คาดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่บนนั้นค่ะ ดาวที่เราเลือกจะไปสำรวจเนี่ยก็คือดาว Laythe ค่ะ Laythe เนี่ยก็คือเป็น1ใน5ดวงดาวบริวารของจูนะคะที่มีส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นน้ำค่ะแล้วเราคาดว่ามันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ดังนั้นทีมของเราจึงตัดสินใจที่จะไปสำรวจดาวนี้ค่ะ เพื่อค้นหาว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตหรือไม่ ถ้าสมมุติว่ามีนะคะ เราอาจจะสามารถตั้งรกรากและถิ่นฐานอยู่ตรงนั้นได้
มาดูในส่วนหัวกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือ จะได้สีขาวนะคะ จะได้ง่ายต่อการสังเกต อันนี้นะคะก็คือ เป็นตัวห่อหุ้มยานด้านในนะคะ โดยข้างในนี้ค่ะก็จะมีดาวเทียม บวกโรเวอร์นะคะ โดยดาวเทียมและโรเวอร์นี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยพวก แผงโซลาร์เซลล์ จานดาวเทียมแบตเตอรี่ แล้วก็พวกเครื่องมือวิทยาศาสตร์ค่ะ เช่นแบบเทอร์โมมิเตอร์ วาโลมิเตอร์ บารอมิเตอร์ surface scan แล้วก็ เครื่องเช็คแรงโน้มถ่วงค่ะ โดย สีต่อไปที่เราจะใช้นะคะ จะเป็นสีแดงค่ะ อันนี้นะคะก็คือเชื้อเพลิงเหลวค่ะ เชื้อเพลิงเหลว แล้วก็ สังเกตว่าให้ตรงกลางนี้นะคะ ก็คือเชื้อเพลิงเหลวเหมือนกันค่ะ สีแดงนะคะจะเป็น อันนี้นะคะจะเป็นเชื้อเพลิงเหลวที่เอาไว้ใช้ตีวงโคจรค่ะจากเคอร์บินไปเลสนะคะ ส่วนสีเหลืองเนี่ยค่ะก็เป็นเชื้อเพลิงเหลวเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะสีเขียวนะคะก็คือ เชื้อเพลิงแข็งค่ะ เชื้อเพลิงแข็งเนี่ยนะคะก็ เอาไว้ใช้สำหรับ เอาเวลาขึ้นจากเคอร์บินนะคะให้มันพ้นจากแรงโน้มกรอบแรงโน้มถ่วงค่ะ ส่วน ดาวเทียมนะคะดาวเทียมค่ะก็จะปล่อยให้โคจรรอบดาวเลสเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นโรเวอร์เนี่ยนะคะก็จะส่งให้สำรวจด้านล่างค่ะภายนอกคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ
ครับผมหลังจากที่เราวางแผนแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มสร้างยานกัน โดยพวกเราเนี่ยก็จะเริ่มจากการออกแบบตัวโรเวอร์ก่อน ซึ่งก็คือส่วนที่เราจะใช้เคลื่อนที่บนดาวเลส โดยตัวโรเวอร์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพวก ล้อเคลื่อนที่ จานดาวเทียม แผงโซล่าร์แล้วก็เครื่องมือวิทยาศาสตร์ต่างๆ เช่นเทอร์มอมิเตอร์ บารอมิเตอร์ หรือว่าพวก surface scan แล้วก็เครื่องมือวิทยาศาสตร์อื่นๆ เพื่อที่เราจะใช้ในการตรวจหาค่าต่างๆ บนดาวเรส หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างดาวเทียมกัน โดย ส่วนประกอบของดาวเทียมเนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับเลสก็คือมีพวก จานดาวเทียมแผงโซล่าร์แล้วก็เครื่องมือวิทยาศาสตร์ต่างๆ ซึ่งหลังจากเราทดสอบการทำงานของ ทั้งสองส่วนแล้วเนี่ย เราก็จะคำนวณหาปริมาณเชื้อเพลิงที่ใช้ และสร้างที่เก็บเชื้อเพลิงที่จะใช้ในการขึ้นจาก กรอบแรงโน้มถ่วง แล้วก็ตีวงโคจรจากเคอร์บิน ไปหาเรส โดยในส่วนของเชื้อเพลิงเหลวเนี่ยเราก็จะต่อให้มีลักษณะยาวๆผอมๆ เพื่อ ลดการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศขณะออกจากเคอร์บิน แล้วก็ booster ที่เป็นเชื้อเพลิงแข็งเนี่ยจะใช้4ตัวเพื่อที่จะได้มีแรงขับเคลื่อนมากพอที่จะส่ง ยานออกจากเคอร์บิน
ในส่วนของการเดินทางนะครับ โดยอย่างแรกที่ First Stage เราจะทำการจุดเชื้อเพลิงแข็งทั้งหมด 4 ตัวที่เป็น booster เพื่อที่จะขับเคลื่อน จรวดของเรานะครับ ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ โดยทิศทางของจรวดนะครับ จะหันไปทางทิศตะวันออก เพื่อที่จะทำให้ ทิศทางการหมุนของเคอร์บินเนี่ยช่วยเสริมแนวแรงให้กับจรวด เพื่อที่จะสามารถขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ด้วยความสูงของวงโคจรขั้นแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 170,000 เมตร เพื่อที่จะให้หลุดออกจากกรอบ แรงโน้มถ่วงของเคอร์บินครับผม เมื่อ booster เชื้อเพลิงหมด เราก็จะทำการจุดเชื้อเพลิงที่ส่วนแกนกลางนะครับ และ Add Maneuver เพื่อทำให้วงโคจรนะครับ สามารถ orbit รอบเคอร์บินได้ เมื่อเราสามารถ orbit รอบเคอร์บินได้แล้วนะครับ เราจะทำการ Add Maneuver เพื่อหันทิศทางวงโคจร ไปที่สนามแรงโน้มถ่วงของดาวจู โดยที่เราจะใช้เชื้อเพลิง stage ที่ 2 ในการสร้าง Delta V นะครับ และพอเราถึงกรอบสนามแรงโน้มถ่วงของจูแล้วเนี่ย เราก็จะทำการ Add Maneuver อีกรอบหนึ่งเพื่อหันทิศทางวงโคจรนะครับ ไปหาเลดสู่กรอบสนามแรงโน้มถ่วงของเลดแล้วนะครับ เราก็จะทำการ Add Maneuver เพื่อปรับวงโคจร ให้สามารถ orbit รอบเลดได้นั่นเองครับผม โดยเราจะใช้เชื้อเพลิง stage ที่ 3 หรือว่าเป็นเชื้อเพลิงของโมดูลนั่นเองครับ เมื่อเรา orbit รอบเลดได้แล้วเนี่ย เราก็จะทำการแยกชิ้นส่วนของตัวดาวเทียมและตัวโรเวอร์ครับ โดยที่เราจะ add maneuver ของตัวโรเวอร์เนี่ย เพื่อให้โรเวอร์เนี่ยเคลื่อนที่เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของเลดแต่เนื่องจากปัญหาด้านการเชื่อมต่อนะครับทำให้เราไม่สามารถควบคุมตัวโรเวอร์ขณะลงจอดที่เลดได้เลยครับผม